สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ คนทำยังใจสั่น เค้กซ่อนเงิน ยอดก้อนโต 1 ล้านบาท แม่ค้าปลื้มลูกค้าไว้ใจ คนทำยังใจสั่น เค้กซ่อนเงิน ยอดก้อนโต 1 ล้านบาท แม่ค้าปลื้มลูกค้าไว้วางใจสั่งทำเค้ก 11 ปอนด์ 3 ชั้น พร้อมใส่เงินล้านเข้าไปในนั้นลั่น ใส่ครบแน่นอน วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 65 ผู้ใช้ Facebook โพสต์ภาพพร้อมข้อความลงในกลุ่ม Bakery Society โดยเป็นภาพเงินก้อนโตที่กำลังใส่ในเค้ก พร้อมเขียนข้อความบรรยายว่า คนทำเค้กยังสั่น คนรับเค้กจะขนาดไหน เค้กซ่อนเงินกับยอดเงินก้อนนี้ 1 ล้านบาท ตกใจกว่าคือลูกค้าเอาเงินมาให้กับทางร้านแบบชิลมาก ก้อนนี้เค้กลูกค้าขอใส่เงิน 1 ล้านบาท ใส่ในเค้กขนาด 11 ปอนด์ 3 ชั้น ต้องขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจจริงๆจากแม่ค้าร้านเล็กๆ จากใจจริงๆปลื้มมาก ไม่คิดว่าจะมีคนไว้ใจร้านเล็กๆ ของเรา ใส่ครบทุกบาททุกสตางค์แน่นอนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสด .co.th ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ